ท่านประธานที่เคารพครับผมพิจารณ์ ชวพัฒนวงศ์นะครับ บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ขออนุญาตอภิปรายนะครับมาตราแปด กระทรวงกลาโหมขอสไลด์เลยครับฝ่ายโสดครับ ท่านประธานครับ ผมจะยก หนึ่งโครงการขึ้นมานะครับคือชื่อโครงการว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการสนับสนุนส่งกำลังบำรุง และซ่อมบำรุงและผลิตเพื่อแจกจ่าย ท่านประธานครับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่มีอยู่ในทั้งสามเหล่าทัพไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศ ในเอกสารชี้แจงขาวคาดแดงครับมาบรรทัดเดียว กองทัพบก สามพันหกร้อย ล้านกองทัพเรือ สี่พัน ล้านกองทัพอากาศ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้าน ในเอกสารชั้นอนุกรรมาธิการก็ยังคงชี้แจงมาบรรทัดเดียวครับท่านประธาน คือภายใต้ชื่อโครงการนี้นะครับและอย่างที่จากที่ผมได้ เรียนสอบถามทางหน่วยงานเนี่ยเราก็ทราบครับว่า มันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ มีความหลากหลายมากในรายละเอียดแล้วก็เอาไว้ใช้เพื่อการสนับสนุนนะครับกำลังพลต่างๆกำลังบำรุงต่างๆของกองทัพ แต่ปัญหามันคืออะไรครับคืออัตราการเบิกจ่ายเนี่ยมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินครับท่านประธาน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยนะครับกองทัพบกเบิกจ่ายได้เพียงแค่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กองทัพเรือทำได้แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กองทัพอากาศทำเพียงได้เพียงแค่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือจบปีงบประมาณไปแล้วนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับยังไม่ได้จบปีงบประมาณแต่ทั้งสามเหล่าทัพ ก็ทำได้ โดยเฉลี่ยแล้วเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับท่านประธาน แต่ว่าในปี หกห้า ก็ยังคงของบประมาณมา ในยอดเงินเท่าเดิม ผมคิดว่าการเบิกจ่ายที่ไร้ประสิทธิภาพแบบนี้นะครับ ควรจะต้องแก้ไข ควรจะต้องมีการวางแผนการใช้จ่ายงบประมาณให้รัดกุมเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณได้มากกว่านี้นะครับดังนั้นภายใต้โครงการนี้ของทั้งสามเหล่าทัพนะครับผมเสนอปรับลดลง สามพันหกร้อย ล้านบาทครับท่านประธาน ต้องเรียนย้ำครับว่า ในเมื่อไม่มีการวางแผนที่ดีพอเบิกจ่ายได้ไม่เป็นไปตามเป้าและ การชี้แจงก็น้อยนิดเพียงแค่บรรทัดเดียวต้องเรียนว่างบประมาณระดับนี้นะครับยังเป็นงบประมาณที่สูงกว่า หน่วยงานบางหน่วยงานหรือกระทรวงทั้งกระทรวงด้วยซ้ำไปขอสไลด์ถัดไปครับ เหตุผลนะครับที่ผมจะต้องปรับลดโครงการนี้เป็นพิเศษขอสไลด์ถัดไปครับเหตุผลที่ผมต้องการปรับลดโครงการนี้เป็นพิเศษนะครับท่านประธานเพราะอะไรครับเพราะว่าภายใต้โครงการนี้ที่มีการเบิกจ่ายได้ ไม่เป็นไปตามเป้าหมายปรากฏว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับกองทัพเรือได้นำเงินบางส่วนนะครับที่เบิกจ่ายไม่ได้เนี่ยไปโอนเปลี่ยนแปลงระหว่างปีครับ ผ่าน การรับรองหรืออนุมัติของ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณแล้วก็ไปซื้อ ยานเกราะโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกครับสามลำมูลค่ารวมประมาณสี่ร้อยล้านบาทซึ่งต้องเรียนย้ำว่าโครงการนี้ไม่ได้ถูกนำเข้าพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรเลยครับดังนั้นยืนยันครับว่าจะต้องปรับลด สามพันหกร้อย ล้านขอสไลด์ถัดไปครับ สำหรับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ มีความน่าเคลือบแคลงสงสัยเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธาน คือโครงการจัดหาเรือสนับสนุนเรือดำน้ำเรียกสั้นๆว่าเรือ แอล พี ดี ชื่อเนี่ยสนับสนุนเรือดำน้ำครับ แต่ทำไมน่าเคลือบแคลงครับท่านประธานครับ ผมตรวจสอบไปแล้วครับว่า ในโลกใบนี้นะครับไม่มีประเทศไหนใช้เรือรุ่นนี้ มาสนับสนุนเรือดำน้ำครับท่านประธาน แม้แต่ประเทศจีนที่เขาผลิตเอง แม้แต่ประเทศจีนที่ขายเรือดำน้ำนะครับรุ่น เอส ยี่สิบหก ที ให้เราเองเนี่ยเขายังไม่ใช้เรือรุ่นนี้มาสนับสนุนเรือดำน้ำเลยครับแต่นั้นผมตั้งข้อสังเกตครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเรือดำนี้ อาจจะไม่ได้ซื้อมาเพื่อสนับสนุนเรือดำน้ำครับ แต่เติมชื่อเข้าไปว่าสนับสนุนเรือดำน้ำจะได้ผ่านงบประมาณง่ายหน่อยครับท่านประธาน เพราะว่าเมื่อเรือดำน้ำซื้อมาแล้วก็มีเหตุผลความจำเป็นที่จะต้องซื้อเรือ แอล พี ดี ต่อ ผมมีข้อมูลแบบนี้ครับท่านประธานครับ เรือดำน้ำเนี่ย ยาวเจ็ดสิบแปดเมตร ใช้กำลังพลห้าสิบนายในการ เอ่อ โอเปเรต ขออภัยครับในการปฏิบัติการ แต่ขณะที่เรือ แอล พี ดี ครับ เรือดำน้ำยาวเจ็ดสิบแปดนะฮะเรือ แอล พี ดี นี่ยาวสองร้อยสิบเมตรครับ จอดเฮลิคอปเตอร์ก็ยังจอดได้ครับท่านประธานมีเครนขนาดใหญ่ ใช้กำลังพลหนึ่งร้อยห้าสิบสองนายในการปฏิบัติงาน แค่ตัวเลขแค่นี้แค่ข้อมูลแค่นี้มันก็ชัดแล้วฮะว่ามันมีความละหลักละเหลือกันครับว่ามันจะมาสนับสนุนเรือดำน้ำอย่างไร นอกจากนั้นนะครับท่านประธานถ้าดูในสไลด์นะครับที่ผมจะให้ดูข้อมูลตรงนี้นะครับ เรือดำน้ำ แอล พี ดี เนี่ยมีการเซ็นสัญญาออกเป็นสองระยะครับ ระยะที่หนึ่งนะครับอาจจะเป็นปีงบประมาณผูกพันเดียวกันนะครับคือเริ่มปีหกสองแล้วก็ไปจบหกห้าระยะที่หนึ่งเนี่ยคือ สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ได้รับจัดสรรนะครับจนถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามพันสองร้อยสิบห้า ล้าน แต่ปรากฏว่าครับมีการเบิกจ่ายเกินกว่าที่ได้รับจัดสรรครับ คือได้รับจัดสรรไป สามพันสองร้อย แต่ดันไปเบิกจ่ายได้ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท เกินไปประมาณห้าร้อยยี่สิบล้านบาท แล้วเกินไปได้ยังไงครับ พอมาดูต่อที่ปีหกห้าครับ ปรากฏว่าทร หรือกองทัพเรือเนี่ยก็ยังคงของบประมาณมาตามแผนเดิมนะครับคือขอมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านสำนักสำนักงบอนุมัติให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน เมื่อรวมตัวเลขครับใน เรือ แอล พี ดี ระยะที่หนึ่งปรากฏว่าได้งบประมาณไปเกินครับท่านประธาน คือระยะที่หนึ่งไปเซ็นสัญญากันไว้เนี่ย สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า แต่ตอนนี้ได้รับเงินไปแล้ว ถ้าปีหกห้านี้ผ่านนะครับจะได้รับเงินไปทั้งสิ้น สี่พันเก้าร้อยสี่ ล้านก็คือเกินไป ห้าร้อยยี่สิบ ล้าน ส่วนระยะที่สองนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านอันนี้ก็ เป็นการเบิกจ่ายที่ปกตินะครับเพียงแต่ว่าการเสนอคำขอก็ก็อาจจะถูกลดทอนโดยสำนักงบประมาณตามงวดงานแต่ว่าสุดท้ายแล้วรวมตัวเลขออกมาก็ปกติครับท่านประธาน ผมมันก็เลยทำข้อมาให้ผมเกิดข้อสงสัยอย่างนี้ครับท่านประธานครับ คือ ผมก็เรียนถามนะครับทางกองทัพเรือทางสำนักงบประมาณก็ช่วยชี้แจงในชั้นกรรมาธิการนะครับบอกว่า มันเกิดจากการที่เรือดำน้ำลำที่หนึ่งอันนี้คนละเรือแล้วนะเมื่อกี้เรือ แอล พี ดี ตอนนี้เรือดำน้ำอยู่บรรทัดสุดท้ายของสไลด์เนี่ยนะครับ เรือดำน้ำลำที่หนึ่งเนี่ย เบิกจ่ายไม่ได้ตามเป้า นะครับเหลือเงิน เหลือเงินประมาณพันล้านเศษ ก็เลยเอาเงินที่เหลือตรงนั้นน่ะโอนมาเพื่อมาจ่ายเรือ แอล พี ดี เพราะมีความคืบหน้าทางโครงการมากกว่าที่ห้าร้อย สามสิบสี่ล้าน คำถามคือฟังแล้วมันตลกตลกไปท่านประธาน ก็ในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าเขาโอนไปนะครับ ทำไมตอนจัดสรรงบประมาณในปีหกห้า ก็ไปเพิ่มวงเงินของของของเรือดำน้ำสิครับแล้วก็ลดวงเงินของเรือ แอล พี ดี มันก็จบแค่นั้น คือผมไม่รู้ว่างานเอกสารของกองทัพเรือหรือของสำนักงบประมาณเนี่ยมันน้อยไปหรือยังไงฮะที่จะต้องมาเพิ่มงานเอกสารให้มีการขออนุมัติโอนเปลี่ยนแปลง แล้วสำนักงบประมาณก็ต้องมาให้การอนุมัติอีกครั้งหนึ่ง แต่ผมคิดว่าปัญหามันไม่ใช่เพราะว่าการทำงานแบบนั้นหรอกครับ ประเด็นมันอยู่ที่อันนี้ครับ เรือ แอล พี ดี ลำนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันในเมื่อไม่ได้ผมเชื่อว่าไม่ได้ใช้สำหรับสนับสนุนเรือดำน้ำ จำเป็นต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์ติดอยู่บนเรือ แต่ตอนไปเซ็นสัญญากับเขาด้วยความรีบเร่งครับ ด้วยความอยากได้ครับด้วยความอยากอยากซื้อหรืออยากจะได้เงินทอนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ก็ไปเซ็นสัญญาโดยที่ไม่มีอาวุธ พอไม่มีอาวุธทำไงล่ะฮะก็ต้องหาเงินซื้ออาวุธสิครับ ก็เลยมีการโอนเปลี่ยนแปลงที่บวมขึ้นมาห้าร้อยยี่สิบล้านบาท นี่ผมคาดการณ์ไว้นะท่านประธาน ผมเดาว่ามาแนวนี้แน่ๆนะครับเอาเงินไปเกินห้าร้อยยี่สิบล้านเพื่อจะเป็นการ ชดเชยอาวุธ ที่จำเป็นจะต้องติดตั้งบนเรือ แอล พี ดี นะครับดังนั้นนะครับสำหรับโครงการนี้ผมก็ขอปรับลด นะครับงบประมาณลงแน่นอนในส่วนที่ มีการจัดสรรเกินไปห้าร้อยยี่สิบล้านบาทนะครับท่านประธานครับสไลด์สุดท้ายนะครับ ผมเป็นคนสุดท้ายของพรรคก้าวไกลนะครับที่จะมาอภิปรายในส่วนของ มาตราแปดกระทรวงกลาโหมนะครับก็จะขออนุญาตสรุปสิ่งที่นะครับผู้อภิปรายทั้งเก้าคนทั้งกรรมาธิการ ที่ส่วนความเห็นและผู้แปรยติทั้งเก้าคนได้อภิปรายไป นะครับ เราเชื่อครับว่าด้วยการลดตัดและเลื่อน เราสามารถที่จะปรับลดงบประมาณของกระทรวงกลาโหมลง สามหมื่น ล้านบาท โครงการที่เบิกจ่ายไม่มีประสิทธิภาพต้องลดลงครับ งบที่ได้รับการจัดสรรเกินไปอย่างที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่ต้องลดลงครับ โครงการซื้ออาวุธ ที่ไม่ควรจะต้องดำเนินในช่วงเวลานี้ ต้องตัดทิ้งภารกิจนะครับที่ซ้ำซ้อนของกองบัญชาการกองทัพไทย ที่ทำภารกิจซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นๆของรัฐเรียกว่าหาทำนะครับก็ตัดทิ้งภารกิจที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์การเดินทางไปต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับการซื้อของ ที่มีมูลค่าสูงเกินกว่าราคาตลาดตามที่สสวิโรจน์และสสจิรัตน์ได้อภิปรายไป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับการเลื่อนการ ซื้ออาวุธที่เป็นงบผูกพันนะครับที่ไม่สามารถเบิกจ่ายได้ตามแผนงาน นั้นยืนยันครับท่านประธานครับ ว่าพรรคก้าวไกลเราขอเสนอปรับลดงบประมาณในส่วนของมาตราแปดกระทรวงกลาโหม สามหมื่น ล้านบาทครับขอบพระคุณครับ